สวัสดีครับ สวัสดียามสายๆวันศุกร์ที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับ ทางสวนได้จัดเตรียม ท่อนพันธุ์ นะครับหญ้าพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับหญ้านรกจักรพรรดินะครับ ชุดนี้เตรียม จัดส่งให้กับคุณพี่ที่ตำบลไพล อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัด นครราชสีมานะครับ สำหรับหญ้านรกจักรพรรดิก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ นิยม นำไป ปลูกเลี้ยงสัตว์นะครับ ซึ่งในส่วนของท่อนนะครับ ถ้าเป็นท่อนยาวก็จะสับ บดนะครับ เลี้ยงสัตว์แล้วก็ส่วนใบก็ตัดเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ความยาวนะครับ รำนะครับ จาก แปลงต้นพันธุ์นะครับ ก็จะอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ2 เมตร 50นะครับ เพราะว่าจะเลือกที่ รำที่สมบูรณ์นะครับ และรำที่สวย มาตัด นะครับ สับ ท่อนให้กับพี่ๆนะครับ ครับตาค่อนข้างสวยนะครับ รากเขาจะแทงจาก ตุ่มตานะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ พันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์หญ้านรกจักรพรรดิ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางสวน นะครับ สามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ ทางสวนก็มีต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์นะครับ สวยๆ นะครับ พอที่จะมีแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนได้ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจด้วยนะครับ